ลูกใหญ่มาก ไม่คิดว่าลูกจะใหญ่ขนาดเนี้ย นี่คือลูกสตรอเบอรี่ใหญ่มาก สตรอเบอรี่ดูไบสาขากล่องข้าวน้อยได้มาแล้ว อันนี้พี่ผิงกับพี่โจเปิด pre-order แล้วก็เลยสั่งมาโอ้ จุกๆเลยอะ หอมมาก ช็อกโกแลตหอมมาก น้ำลายแตก สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มาก ไม่คิดว่าลูกจะใหญ่ขนาดเนี้ย หืม เต็มปากมาก อือหือสตรอเบอรี่เปรี้ยวๆหวานๆแล้วช็อกโกแลตแบบตัดกันคือดีมาก คำนี้เลยสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตดูไบแบบจุกๆนี่ หืม หืมโคตรเข้ากันโคตรอร่อย เส้นคูนาฟ่าคือ เขาให้เยอะมาก หืม ดีอ่ะ กินแล้วสดชื่นมาก อร่อยอ่ะ ดูดิ อืม อร่อยมาก ถ้าใครอยากลองกินนะ ไปสั่ง พี่เขามีทั้งหมดสามไซส์ S M L จัดเลยสตรอเบอรี่พี่เขาให้มาลูกใหญ่มากอ่ะ ดูดิ ใหญ่จริง นี่คือลูกสตรอเบอรี่ใหญ่มาก อร่อยมากอ่ะ ไม่เคยคิดว่าสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตดูไบมันจะเข้ากันมากขนาดนี้ ดีรสมาก อร่อย